สวัสดีครับ วันนี้ครับผมได้คุยกับหลวงพี่อ้น นี่น่าจะเป็นครั้งที่สองหรือสามนี่แหละครับ หลวงพี่อ้นครับเราเคยบอกความฝันให้ผมฟังน่ะน่าจะเป็นปีที่แล้วล่ะครับ ปีที่แล้วโดนเติบมาได้ งวดนี้ หลวงพี่อ้นเพิ่นบอกว่าเพิ่นน่ะได้เลขมาสามสามหก บางคนจะถามว่างวดที่แล้วคือบ่เอามาลงแน่ งวดที่แล้วก็คือบ่เอามาเว้า คือ ผมขอบอกไว้ก่อนว่าครับ งวดที่แล้ว ผมไม่ได้เอามาลง ผมบ่ได้เอามาเล่า อีกมื้อนี้ ผมก็บ่ฮู้หรอกครับว่าแต่ละคนเพิ่นจะทักมาบอกผมจั่งใดแต่วันนี้ครับของหลวงพี่อ้น เพิ่นบอกว่าเพิ่นน่ะ จุดเลขธูปได้เลขสามสามหกครับ แดงยิ่งครึ่ง จุดเลขธูปได้สามสามหก จุดเลขธูปให้กับญาติโยม มื้อนี้ เพิ่นก็เลยจะเอาตัวเลข ที่ว่าเพิ่นจุดธูปได้เอามาให้กับทุกคนพิจารณาเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมหกเจ็ด มักหรือบ่มักก็บ่ว่าซื้อหรือบ่ซื้อก็บ่ว่านี่คือเป็นคำพูดของหลวงพี่อ้นจริงๆจริงๆแล้วครับ หลวงพี่อ้นเนี่ยเรายังอายุบ่หลายดอกครับเพิ่นบวชบางปี ปีหรือสองปีที่แล้วนะครับที่ว่าผมได้คุยกับเพิ่นเนาะ เพิ่นน่ะอายุยี่สิบห้า ยี่สิบหกเองนะแต่ถ้าประมาณปีนี้ก็น่าจะยี่สิบหกครับที่ว่าผมได้คุยกับเพิ่นตั้งแต่ปีที่แล้ว ปีนี้ก็คือน่าจะประมาณประมาณวันที่ยี่สิบหก แต่หากว่าอาจจะมีบางคนนะที่เคยจำได้ว่าหลวงพี่อ้นเพิ่นบวชบวชแล้วกับเพิ่นบวชได้แค่คืนเดียวแล้วเพิ่นฝันเกี่ยวกับผีเกี่ยวกับหยังซี้นะ อ่าเกี่ยวกับพระบวชใหม่แล้วถือผีหลอกนี่ครับคือหลวงพี่อ้น งวดนี้ ก็เลยได้คุยกับหลวงพี่อ้นอีกครั้งหนึ่งครับ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้เพิ่นว่าเพิ่นจุดเลขธูปได้สามสามหก แล้วผมถามว่าจุดได้ซื้อบ่ไม่ได้ซื้อ จุดซื้อๆ เพื่อให้ญาติโยมเอาไปเสี่ยงโชค แต่ข่อยบ่ฮู้ดอกว่าข่อยจุดน่ะมันเข้าสามสามตัวสามตัวตรงเนี่ยข่อยบ่ฮู้ดอกแต่ว่าญาติโยมน่ะ เพิ่นเห็นเลขธูป แล้วกับเพิ่นพากันเสียดาย เสียดายตรงที่ว่าเลขมันขี้ร้ายเพิ่นก็เลยบ่พากันไปซื้อ งวดนี้ ญาติโยมเพิ่นก็เลยมารอเลขธูปจากหลวงพี่อ้นให้หลวงพี่อ้นเพิ่นจุดอีกรอบ ซึ่งหลวงพี่อ้นก็จุดเลขธูปเป็นที่เรียบร้อยครับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกเจ็ด ผมได้ถามว่าแล้วสรุปว่าเมื่อกี้สามสามหกน่ะถูกบ่ หลวงพี่อ้นเป็นคนที่ฝันและก็ไม่ซื้อเลข แล้วก็จุดให้ญาติโยมซื้อญาติโยมกลับบ่ไปซื้อ เพราะว่าเพิ่น เพิ่นบอกว่าเลขมันขี้ร้ายก็เลยบ่ซื้อ สรุปว่าไม่ถูกจักบาท ข่อยจุดเลขให้เพิ่นเพิ่นก็บ่ไปซื้อเพิ่นว่างวดนี้ก็มาบอกข่อยให้ข่อยจุดธูปข่อยก็จุดเรียบร้อยแล้ว ข่อยก็เลยอยากเอาเลขเนี่ยมาให้ เจ้าได้ไปพิจารณาว่าซั่น แต่ว่าข่อยบ่ฮู้ดอกเด้อว่ามันจะออกหรือบ่ออกแต่ว่างวดเมื่อกี้อะมันก็บังเอิญว่ามันตรงซื่อ งวดนี้ครับหลวงพี่อ้น เราน่ะจุดเลขธูปเรียบร้อยครับเลขที่หลวงพี่อ้นจุดครับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกเจ็ด หลวงพี่อ้นจุดเลขธูปได้ แปดเจ็ดศูนย์ แปดเจ็ดศูนย์ และก็ที่สำคัญครับ มันแดงจึงครึงเหมือนกันเป๊ะเลย งวดเมื่อกี้สามสามหกกับแดงจึงครึงต้องตูด งวดนี้แปดเจ็ดศูนย์กับแดงจึงครึงต้องตูดเหมือนกัน ไม่รู้ครับว่าเลขมันจะมาหรือไม่มาแต่หลวงพี่อ้นเราบอกว่ามันแปลกงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ ข่อยกระจุดได้แดงแดงแบบนี้แหละแต่ก็งวดนี้ข่อยกระจุดได้แดงสิแหละบ่ฮู้ว่ามันจะมาบ่ได้นะ เพราะว่าคนเราครับจุดเลขธูปอ่ะบางทีอาจจะไม่เหมือนกันเนาะมันอาจจะขึ้นอยู่กับ สภาพแวดล้อมสภาพอากาศนำ การ เผาไหม้ของเลขธูปอาจจะไม่เหมือนกันแต่มันแปลกก็ตรงที่ว่า มันแดงจึงครึ่งเหมือนกัน ลักษณะใกล้เคียงกันกับงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้มันอาจจะออกก็ได้ ผมก็เลยว่ายกมือจุ่มหัวสาธุคอยออกสามตรงตรงเหมือนที่ผ่านมาเด้อพ่อได้ให้ทุกคนได้ แบบว่าพ่อได้โชคเนี่ย ผมบอกไว้ก่อนครับว่าอย่าไปซื้อ อย่าไปซื้อ เดี๋ยวจะมาบอกกันว่าอุ้ย คือบ่ให้ซื้อเนาะคือผมไม่ได้ให้ทุกคนซื้อครับแต่มันเป็นเพียงแค่แนวทาง คือหลวงพี่อ้นแล้วก็บอกผมอยู่สิแหละว่า อย่าไปซื้ออย่าไปซื้อ ปล่อยให้มันออก แต่อยากบอกคือซื้อเพิ่นว่า เห็นว่าเมื่อเมื่อกี้ข่อยก็จุด แต่ก็บ่มีผู้ใดซื้อมันเลยออกงวดนี้ข่อยก็มาบอกเจ้าซื้อเจ้าบ่ต้องซื้อเด้อมาหามันออก คือ ก็แล้วแต่อันนี้นะครับคือหลวงพี่อ้นเราบอกว่าก็แล้วแต่ แล้วแต่ยังไงแล้วแต่โชคว่าซั่น เผื่อมันสิมากกว่านี้ แต่เราบอกผมบ่ต้องให้ซื้อแต่ว่าเราบ่ได้บอกให้ทุกคนซื้อได้ เนาะแต่ว่าผมก็บอกว่าอยากให้มันออกครับงวดนี้อยากให้มันออกก็ลองมีหน้าเบิ่งครับเผื่อมันจะออกก็ได้ เนาะแดงอยู่ครึ่ง เออ แปดเจ็ดศูนย์นะครับตรงๆเลยล่ะ เราฝันไหน ทุกคนฟังอยู่ตอนนี้ เราก็เหมือนที่ว่าผมยังบอกบ่จบเหมือนที่ว่าเราบอกว่าอย่าซื้ออย่าซื้ออาจ อาจจะบอกว่าอย่าซื้อหลาย ซื้อเล็กๆน้อยๆเผื่อเสี่ยงโชคก็ได้ ซื้อแปดเจ็ดศูนย์ก็ได้ลอตเตอรี่สักใบสองใบเผื่ออาจจะรางวัลที่หนึ่งเนาะงวดเมื่อกี้สามสามหกยังเป็นเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเลยงวดนี้ไปซื้อแปดเจ็ดศูนย์ไว้อาจจะเป็นรางวัลที่หนึ่งก็ได้ ผมขอเล่าความฝัน งวดเมื่อกี้ เราก็ฝันเหมือนกันแต่ว่างวดเนี่ยหลวงพี่โต้งอ่ะโอ้หลวงพี่โต้งหลวง หลวงพี่อ้น หลวงพี่อ้นเนี่ยเพิ่น ฝันว่า เพิ่นเห็นพระ แก่ๆรูปหนึ่ง กำลังนั่งสวดมนต์อยู่ หันหลังแล้วก็หันหน้าเข้า เข้าพระพุทธรูป หลวงพี่อ้นเห็น เห็นเรานั่งสวดมนต์ทำอ่าเหมือนกับทำวัดที่นะ หลวงพี่อ้นเลยเดินเข้าไปกราบ กราบพระพุทธรูปเสร็จแล้วก็กราบ พระแก่ๆรูปนั้น แล้วก็หลวงพี่อ้นก็ นั่งสมาธิ ข้างหลัง นี่คือความฝันของหลวงพี่อ้นฝันแค่นี้ ฝันว่าตัวเองเห็นพระแก่ๆรูปหนึ่งกำลังนั่งสมาธินั่งสวดมนต์ แล้วก็หลวงพี่อ้นก็เดินเข้าไป กราบพระพุทธรูปแล้วก็กราบพระรูปนั้นแล้วก็นั่งสมาธิ แค่นั้นเอง ฝัน ฝันเกี่ยวกับตัวเลขบ่ไม่มีบ่เห็นเลย หรือว่าเลขเนี่ยอาจจะอยู่ในนี่ก็ได้บ่ พระก็แปดอยู่แล้วเนาะนั่งสมาธิเกี่ยวกับนี่หรืออาจจะเป็นเลขไหนก็ลองมึงครับ ก็ต้องขอขอบคุณหลวงพี่อ้นมากๆที่ว่าเอาแนวทางตัวเลขมาเล่าให้ฟังบางทีผมคิดว่าหลายๆคนอาจจะมีหลายๆอย่างครับอย่างเช่นว่างวดที่แล้วคือบ่บอกแน่อันนี้แน่คือผมก็ไม่รู้ครับว่าแต่ละคนอาจจะทักมาบอกบอสินะ คือ ผม สังเกต ถ้าหากว่าบางคนอ่ะถ้าเลขไม่เข้า เขาก็จะไม่ทักเอามาเล่าให้ผมฟังไหน จนกว่าเลขมันจะเข้าสามตัวแล้วจะทักมาเล่าให้ฟังจ้ะนะ บางคนก็สงสัยว่างวดที่แล้วบ่มาเล่าบัดพ่อออกแล้วก็มาเล่าจ้ะนะ บางเทื่อไม่มีใครรู้ได้ครับว่าเลขมันจะเข้าสามตัวหรือออกสามตัวนะครับแต่ว่างวดนี้ก็คือเราเอาแนวทางตัวนี้ครับมาเล่าให้ฟังเพื่อทุกคนสิ มักนำแต่เราก็บอกผมว่าอย่าซื้อเด้อปล่อยให้มันออก แต่เราอาจจะบอกเลยบอกหัวครับ ออกไม่ออกมันก็ไม่ได้ขึ้นกับเกี่ยวกับหลวงพี่อ้นแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับ คุณครับ วันที่หนึ่งมากกว่า กะลองมั้งครับ วันที่หนึ่งสิงหาคมหกเจ็ด ทุกสิ่งอย่างครับเป็นเพียงแค่แนวทางขอให้ทุกคนครับไปซื้อลอตเตอรี่ไว้อาจจะได้โชครางวัลที่หนึ่งเหมือนกับสามสามหกก็ได้ขอให้ทุกคนโชคดีมั่นหมานครับโปรดใช้วิจารณญาณครับในการรับชม ให้ทุกคนถูกเลขสามตัวให้ทุกคนมีเงินเยอะๆครับวันนี้